เอ่อจากความเดิมตอนที่แล้วครับ พระสุทินเนี่ย พักพำนักอยู่ที่เมืองวัชชีนะฮะ อยู่ที่บ้านของตน กับพ่อแม่นะครับ เพราะว่าพ่อของพระสุทินเนี่ยต้องการให้พระสุทินสึกจึงเอาสมบัติมากมาย มาล่อพระสุทินนะครับ ขอให้สึกให้ได้ แต่พระสุทินสึกไหมไม่สึกครับ จากนั้นแม่ของพระสุทินเอาผู้หญิงมาล่อเลยนะเด็กสาว อายุประมาณสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด แล้วก็บอกกับเด็กสาวว่าผู้หญิงคนนี้ว่า ถ้าเมื่อไหร่เจ้านะมีฤดูนะ หรือว่ามีเขาเรียกว่าประจำเดือนให้บอกเลยนะ ว่าจะพาไปแต่งงานกับพระสุทินเลยนะครับทำให้พระสุทินสึกให้ได้ แล้วพระสุทินสึกไหมฮะไม่สึกอีกครับ ตอนนี้แหละ พีคจุดพีคมันอยู่ตอนนี้เลยครับพีคในพีคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน หลังจากนั้นครับ มารดาของท่านพระสุทินก็ได้รำพันว่าพ่อสุทิน สกุลนี้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีเครื่องอุปกรณ์ ที่น่าปลื้มใจมาก มีข้าวเปลือกเป็นทรัพยากรมาก พ่อสุทิน ดังนั้นพ่อจงให้พืชพันธุ์ไว้บ้าง พวกเจ้าลิชวีจะได้ไม่ริบทรัพย์สมบัติ โอ้โห ทีนี้เอาเจ้าลิชวีเนี่ยมาขู่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหา คนสืบสกุลไม่ได้เนี่ย มรดกทั้งหมดเนี่ยจะตกเป็นของเจ้าลิชลิชวีเลย เพราะว่าไม่มีผู้สืบสกุล แสดงว่าเป็นไงครับ พระสุทินเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมครับ ถูกเลยครับ พระสุทินเนี่ยอาจจะเป็นลูกคนเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่มีคนสืบสกุลต่อนะครับ ทีนี้แบบเอาไปบอกพระสุทินนะครับ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะ ไม่มีผู้รับมรดกใช่ไหม สมบัติของบ้านท่านนะจะตกเป็นของเราหมดเลย เดี๋ยวมาดูพระสุทินครับจะแก้ไขยังไงนะครับ หลังจากที่พระสุทินฟังแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าคุณโยม เฉพาะเรื่องนี้ ลูกอาจทำได้พระท่านพระสุทินตอบแล้วจูงแขนปุราณทุติยิกาพาเข้าป่ามหาวัน เป็นผู้มีความเห็นว่าไม่มีโทษ เพราะสิกขาบทยังมิได้ทรงบัญญัติ จึงเสพเมถุนธรรมกับปุราณทุติยิกาสามครั้ง นางได้ตั้งครรภ์เพราะอนาจารนั้นแล้ว โอ้โห สามครั้งเลยฮะ เสพเมถุนธรรมสามครั้ง จน นางปุราณทุยิกาเนี่ยตั้งท้องเลยนะครับ แสดงว่านางปุราณทุยิกาเนี่ยสวยมากเลยนะครับ สวยมาก อายุประมาณน่าจะตกประมาณสักสิบห้าปีนะ นะฮะ เป็นเด็กสาวเลยนะครับ เด็กสาวเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ พีคในพีค หลังจากนั้นครับเราภูมิเทพ ก็คือเทวดาภาคพื้นดินนะครับ ได้ป่าประกาศว่าท่านผู้เจริญ โอ้ มีพระภิกษุสงฆ์ไม่มีเสนียดไม่มีโทษ พระสุทินกรันทบุตรก่อเสนียดขึ้นแล้ว ก่อโทษขึ้นแล้ว เทพชั้นจาตุมหาราชิกะ ได้สดับเสียงเหล่าภูมิเทพแล้วกระจายเสียงต่อไป จากชั้นพื้นดินขึ้นไปสู่ชั้นหนึ่งจากชั้นหนึ่งขึ้นไปสู่ชั้นสองเทพชั้นดาวดึงส์เทพชั้นยามาเทพชั้นดุสิตเทพชั้นนิมมานรดี เทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เทพที่นับเนื่องในหมู่พรหมได้สดับเสียงแล้วกระจายเสียงกันต่อต่อไปว่าท่านผู้เจริญ โอหนอภิกษุสงฆ์ไม่มีเสนียดไม่มีโทษพระสุทินกาลันทบุตรก่อเสนียดขึ้นแล้ว ก่อโทษขึ้นแล้วโดยทันใดนั้นครู่หนึ่งนั้นเสียงได้กระจายขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยอาการอย่างนี้แลโอ้โหเทวดาก็ป่าประกาศไปหมดใหญ่เลยนะ ตั้งแต่ เทวดาภาคพื้นดินนะภูมิเทวาขึ้นไปถึงชั้นจาตุมหาราชิกะชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาดุสิตนิมมานรดีไปถึงปรมินนิวสวัตตีแล้วไปถึงพรหมโลกนะครับ ป่าประกาศเหมือน เป็น Talk of the Town เลยนะ ถ้าเหมือนตอนนี้ก็เหมือนกับ ประมาณข่าวของ The Icon เลยนะครับโอ้โห รู้กันหมดนะครับจากนั้นครับเรื่องไปเข้าหูใครครับเดี๋ยวลองมาดูครับ สมัยต่อมาปุราทุติยกาของท่านพระสุทินอาศัยความแก่แห่งครรภ์นั้นใกล้คลอดบุตรละนะครับก็จะคลอดบุตรละคลอดบุตรแล้วจึง พากันไปหาท่านสหายของท่านพระสุทิน ได้ตั้งชื่อทารกนั้นว่าพีชกะตั้งชื่อปุราทุติยกาของท่านพระสุทินว่า พีช กะมาตาตั้งชื่อท่านพระสุทินว่าพีชกะปิตา ภายหลังเขาทั้งสองได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ทำให้แจ้งซึ่งพระอรหันต์แล้วอรหันต์แล้วโอ้โห แสดงว่า พระสุทินกับทั้งเมียทั้งลูกออกบวชหมดเลยนะครับแต่ก่อนนั้นฮะ ย้อนอดีตก่อนมาดูเรื่องพระสุทินว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนั้นครับพระสุทินเกิดวิปิตศาสตร์ความรำคาญความเดือดร้อนได้เกิดแก่ท่านพระสุทินว่าไม่ใช่ลาภของเราหนอลาภของเราไม่มีแล้วหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราไม่ได้ดีแล้วหนอเพราะเราบวชใน พระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีอย่างนี้แล้วยังไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิต เพราะความรำคาญนั่นแหละเพราะความเดือดร้อนนั่นแหละท่านได้ซูบผอมเศร้าหมอง มีผิวพรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้น มีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็นมีเรื่องในใจมีใจหดหู่มีทุกข์โทมนัส มีวิปฏิสารซบเซาแล้วแสดงว่าร่างตอนร่างกายพระสุทินจากอ้วนๆน่ะ ซูบผอมเลยนะฮะผอมเหมือนคนไม่มีแรงจึงบรรดาภิกษุที่เป็นสหายของท่านพระสุทินได้กล่าวคำนี้กับท่านพระสุทินว่า อาวุโสสุทินเมื่อก่อนคุณเป็นผู้มีผิวพรรณ มีอินทรีย์สมบูรณ์มีสีหน้าสดใสมีฉวีวรรณผุดผ่อง มีน้ำมีนวลแสดงว่า พระสุทินนี่เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งนะครับ ประมาณ เราให้นึกถึง คนที่มีสมบัติผู้ดีนะครับรูปร่างผิวพรรณ เหมือนคนรวยเกิดมาในตระกูลรวยผิวพรรณเขาจะดูเปล่งปลั่งถูกไหมฮะในยุคนี้ก็จะประมาณพวก ลูกนายกลูกท่านหลังหลานเธอทั้งหลายนะฮะให้ให้เรานึกถึงภาพแบบนั้นแล้วกัน บัดนี้ดูคุณซูบผอมนะ ท่านพระสุทินเศร้าหมองมีผิวคันคล้ำมีผิวเหลือง เนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็นมีเรื่องในใจมีใจหดหู่มีทุกข์โทมนัส มีวิปฏิสารซบเซาอยู่คุณจะไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์กระมังหนออาวุโสทั้งหลายความจริงไม่ใช่ว่าผมจะไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ พระสุทินค้านแล้วแถลงความจริงว่าเพราะบาปกรรมที่ผมทำไว้มีอยู่ ผมได้เสพเมถุนธรรมในปุราทุติยกา ผมจึงได้มีความรำคาญความเดือดร้อนว่ามิใช่ลาภของเราแล้วหนอ ลาภของเราไม่มีหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราไม่ได้ดีแล้วหนอ เพราะเราบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีอย่างนี้แล้ว ยังไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตดังนี้ อาวุโสสุทินจริงอยู่การที่คุณบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้แล้ว ยังไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์ได้ตลอดชีวิตนั้น พอที่คุณจะรำคาญพอที่คุณจะเดือดร้อน อาวุโสธรรมอันพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงแล้วโดยอเนกปริยายเพื่อคลายความกำหนัดไม่ใช่เพื่อความกำหนัดเพื่อความพลาดไม่ใช่เพื่อความประกอบเพื่อความไม่ถือมั่น ไม่ใช่เพื่อความถือมั่นไม่ใช่หรือเมื่อทำชื่อนั้นอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเพื่อคลายความกำหนัด คุณจะยังคิดเพื่อมีความกำหนัดเมื่อทรงแสดงความภาคคุณยังจะคิดเพื่อความประกอบ เมื่อทรงแสดงเพื่อความไม่ถือมั่นคุณยังจะคิดเพื่อความถือมั่น อาวุโสธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยอเนกปริยายเพื่อเป็นที่สำรอกแห่งราคะเพื่อเป็นที่สร่างแห่งความเมา เพื่อเป็นที่ดับสูญแห่งความละหายเพื่อเป็นที่หลุดถอนแห่งอะไรเพื่อเป็นที่เข้าไปตัดแห่งวัฏฏะ เพื่อเป็นที่สิ้นแห่งตัณหาเพื่อคลายความกำหนัดเพื่อความดับทุกข์เพื่อนิพพานไม่ใช่หรือ อาวุโสการละกามการกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความกระหายในกามการเพิกถอนความตรึกอันเกี่ยวข้องด้วยกาม การระงับความกัดกลุ่มเพราะกามพระผู้มีพระภาคตรัสบอกไว้แล้วโดยอเนกปริยายมิใช่หรือโอ้โหทีนี้เพื่อนพระนี่ สอนพระสุทินกันเป็นพาลวันเลยครับอัดอัดอัดพระสุทินเข้าไปอาวุโสการกระทำของคุณนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของคุณนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่น ของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ภิกษุสหายเหล่านั้นติเตียนท่านพระสุทินโดยอเนกปริยายอย่างนี้แล้ว ได้กราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคคราวนี้เอาไป บอกพระผู้มีพระภาคเจ้าให้รับรู้เลยนะฮะ อ่ะโอ้โหหมดเวลาแล้วครับครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ